สวัสดีค่ะ จอยนะคะ เราก็มาอยู่กันที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ วันนี้จอยจะมารีวิวเจ้ารถกระบะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ E Cab ปี สองพันสิบแปด สีเทาคันนี้เลยนะคะ ออกรถที่นี่รับประกัน หก ปี เครื่องเกียร์กล่อง ECU หรือ 60,000 กิโลเมตร อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
รถกระบะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ E Cab คันนี้สีเทาปี สองพันสิบแปด นะคะ ดูสิคะ โอ้โห ข้างหน้านะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เป็นสีโลโก้สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศเป็นข้างล่างเป็นสีดำแบบนี้นะคะ น้องน่ารักแล้วก็สวยเท่หล่อมากเลยนะ สีตัดกันดีมากเลยนะคะ แล้วก็ดูไฟค่ะ ไฟหน้านะคะ น้องสวยมากเลยนะคะ มีสัญลักษณ์ติดข้างๆอย่างนี้นะคะ ไม่มีแตกหักไม่มีรอยแตกงาใดๆเลยนะคะ สดใสงดงามเลยค่ะ ไฟข้างก็สวยนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะทุกคน ไฟตัดหมอกนะคะ น้องเท่มากเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ ดูสิคะ นี่อย่างนี้เลยนะ เราก็มาดูล้อค่ะ ล้อนะคะยังเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานจากศูนย์มาเลยนะ เรามาดูภายในรถนะคะ
คะ
รถคันนี้นะคะ รับประกัน หก ปี เครื่องเกียร์กล่อง ECU นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ภายในรถนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะ มีปุ่มกดนะคะ แค่คลิกนะคะ รถก็เปิดกระจกลงมาให้ได้เลยอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เรามาดูคอนโซลหน้านะคะ เป็นตัวสีดำเลยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะทุกคน แอร์ก็เย็นฉ่ำมากเลยนะคะ แล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะคะ สามารถกดปุ่มนะคะ ไปที่วิทยุนะคะ วิทยุก็สามารถฟัง อ่า บลูทูธได้ บลูทูธไปที่โทรศัพท์ แล้วก็ฟัง YouTube ได้เลยนะคะ ฟังกันให้อย่างสบายใจเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะไปทางไหนนะคะ โอ้โห สีรถข้างหน้านะคะ คอนโซลเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูดูค่ะ เกียร์นะคะ เป็นระบบเกียร์ อ่า มิน manual speed นะคะ ห้าเกียร์ค่ะ โห สวยมากเลยนะคะ นี่นะ มีที่วางแก้วด้วยนะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เบาะอะไรเพิ่มเติมก็บอกทางร้านเราได้เลยค่ะ ข้างในนะคะ ภายในรถนะคะ สภาพเกรด เอ นางฟ้ามากๆเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ ก็สนใจก็ติดต่อมาที่จอยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก เเจ็ด เก้าสองหกเก้า นะคะ รถเราไม่มีปัญหาใดๆนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรทำสวนทำไร่ทำนาก่อสร้าง หรือว่าอาชีพค้าขายค้าขายออนไลน์นะคะ มาดูตัวข้างในค่ะ โอ้โห ห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางค่ะ เป็นเบาะเป็นสีดำเบาะหนังอย่างนี้เลยนะคะ สามารถนั่งได้หลายคนมากค่ะ สี่ห้า คนนะคะ จะเป็นไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ หรือว่าจะเอาไปธุระ เรามาดูภายในตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ทุกคน ตัวเครื่องนะคะยังคง ใหม่เอี่ยมแล้วก็งดงามอย่างนี้เลยนะคะ น็อตอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ เครื่องยังคงสภาพดีสภาพเกรด เอ นางฟ้าอย่างนี้เลยนะคะ ก่อนรับรถนะคะ ทางร้านเรานะคะมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เปลี่ยนแบตให้นะคะ ถ้าไม่ชอบใจไม่พอใจอะไรตรงไหนนะคะ บอกทางร้านเราได้เลย รถคันนี้นะคะ รับประกัน หก ปีเครื่องเกียร์กล่อง ECU หรือ 60,000 กิโลเมตรนะคะ ท่านไม่ต้องกลัวว่ารถจะมีปัญหาใดๆเลยนะคะ สบายใจหายห่วงนะคะ ขับไปปลอดภัยทุกที่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการรีวิวเจ้ารถ Toyota Revo กระบะแคป สองจุดสี่ อี สีเทา คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเขาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่จอยเลย เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก เจ็ด เก้า สอง หก เก้า ค่ะ หรือจะเป็นเบอร์ร้านนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง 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 นะคะ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็คงสนใจรถกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมติดต่อมาที่จอยนะคะ วันนี้นะคะ จอยก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆให้กำลังใจกัน ให้จอยทำคลิปต่อไปนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ